สุกแล้วก็เอา
พี่น้อง ฟ้าหลัง บรรยากาศหลังบ้านเด้อค่ะ อย่างงาม ฟ้างามงาม เอื้อมว่าซั่น ป๊าด ฟ้าแหม อุ้ย บ่มีแล้ว สวยสวย
ฟ้างาม
เออ
บางมื้องามกว่านี้อีก
หั้นแหล้ว
ต้นอันเนี้ยนะ เอาออกเนี่ย บังเนาะ
แล่นไปเอาโทรศัพท์มา
บ่ได้ บางทีต้นอันนี้ก็สิเป็นอันนั่น เป็นจุด
ตรงนี้เห็นปรากฏการณ์ทุกอย่างเลย ทั้งอันเมฆสีรุ้งก็เห็นอยู่ตรงนี้ แบบว่ามันโล่งแฮงอะ
แต่ฟ้าแบบนี้บ่ค่อยมี บ่ค่อยเคยเห็นเนาะ ยายโถเนาะ
อยู่สวีเดนบ่
บ่แล้ว อยู่เมืองไทยเฮานี่แหละ
บ่ มันมุมนี่มันสิเห็นฟ้าแบบนี้ประจำ
ฟ้ามันเป็นสีแดงสีจังซี่นะ มันก็
เออ แปลกๆ มันสิเห็นอยู่แต่มุมนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาอยู่จังซี่มันเหลียว
แต่มุมนี้อย่าไปมองนี่ มีส้วมมีอะไรก็มี
ทำรั้วกัน
เออ
แต่กี้อันมันบ่ได้บังต้นไม้นี่ เหลียวเห็นภูไปทางนั้นนะ โอ้ย ข้าไปเฮ็ดกับมันหนึ่งเขาข้างเจ้า
ยุงก็รวมมา
บ่เป็นหยัง
บรรยากาศสวยงาม ผู้ลางคนก็นึ่งข้าว นึ่งข้าว โอ้ย บ่ได้เอาอันแนวมาเช็ดไว้เช็ดตีนเนาะ ผ้าเอามาเช็ดตีนได้บ่ ผ้าอันพื้นดำๆ พื้นใหม่จั่งขอทางในเนาะ